ทหารเขมรเหลืออด ออกมาแฉกลางไลฟ์แนวหน้าอดอยาก แต่นายพลเสวยสุข ศพถูกทิ้งเกลื่อนชายแดน วิกฤตศรัทธากำลังกินกองทัพจากข้างใน สิ้นมนต์ฮุนเซนจริงหรือไม่
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากแหล่งข้อมูลชุดหนึ่งที่ส่งมาให้เรานะครับ พอได้ดูแล้วต้องบอกว่าชวนอึ้งไปเลย คือมันเป็นภาพอีกด้านหนึ่งของกองทัพกัมพูชา ที่ต่างจากภาพความแข็งแกร่งที่เราเคยเห็นกันแบบคนละเรื่องเลยครับ ภารกิจของเราวันนี้คือพยายามทำความเข้าใจเอ่อที่มันหนักหน่วงมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในองค์กรที่แบบข้างนอกดูแข็งแกร่งมาก และภาพที่เปิดเรื่องราวทั้งหมด ซึ่งเป็นภาพที่ติดตาผมที่สุดเลยนะ คือภาพทหารในแนวหน้ากำลังไลฟ์สดผ่านมือถือเพื่อขอบริจาคเงิน กลางสนามรบเลยครับ เขาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า นักรบขอทาน
ใช่ค่ะคำว่านักรบขอทานนี่มันแรงมากนะ แต่มันสะท้อนภาพได้ชัดเจนจริง ๆ ประเด็นที่น่าสนใจมากๆในเรื่องนี้ ไม่ใช่แค่ความน่าสงสารของทหารคนนั้นคนเดียวนะคะ แต่มันเป็นเหมือนยอดของภูเขาน้ำแข็งที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมาให้เราเห็น มันกำลังส่งสัญญาณถึงปัญหาเชิงโครงสร้างที่ใหญ่กว่านั้นเยอะเลยค่ะ นี่คืออาการของระบบส่งกำลังบำรุงที่ล้มเหลวโดยสมบูรณ์ และที่สำคัญมันทำให้เกิดคำถามตัวใหญ่ ๆ ตามที่แหล่งข้อมูลนี้พยายามจะชี้เป้า ว่างบประมาณกลาโหมมหาศาลที่ควรจะลงไปถึงทหารชั้นผู้น้อยเนี่ย มันรั่วไหลหายไปที่ไหนกันแน่
โอเคครับ มาลองไล่เรียงกันดูหน่อย ทหารบาดเจ็บนอนร้องโอดโอยอยู่ แต่ไม่มีหมอ ไม่มียา สิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานนี่คือไม่มีเลย แต่ที่น่าแปลกใจคือ ดันมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตแรงพอที่จะไลฟ์สดได้
อืม
แล้วสิ่งที่เขาร้องขอมันไม่ใช่ปืนใหญ่หรือรถถังนะ แต่เป็นเงินบริจาคเพื่อซื้อข้าวซื้อยา
ของเงินกันตรงๆเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วก็แปะเลขบัญชีธนาคารขึ้นบนจอให้เห็นกันจะๆเลย
โห นี่คือจุดที่มันน่าสะเทือนใจและน่าวิเคราะห์ไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ในทางจิตวิทยาการทหารแล้ว เกียรติและศักดิ์ศรีคือสิ่งสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของคนในเครื่องแบบเลยนะ การเปลี่ยนสถานะจากผู้พิทักษ์ชาติ มาเป็นผู้ร้องขอความเมตตา เพื่อความอยู่รอดขั้นพื้นฐาน มันคือการทำลายขวัญและกำลังใจที่รุนแรงที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้เลยค่ะ
ยังตั้งข้อสังเกตแบบเจ็บแสบเลยด้วยนะ บอกว่ากองทัพไม่ได้ส่งเสบียงหรือกระสุนไปให้ แต่กลับส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปให้ทหารไลฟ์สดขอเงินจากชาวบ้าน
เหมือนประจานตัวเองเลยนะคะ
ใช่ครับ มันเหมือนกับการเอาความล้มเหลวของตัวเองมาประจานให้คนทางประเทศดูสดๆเลยนะ
และมันซับซ้อนไปกว่านั้นนี่ค่ะ วงจรแห่งความล้มเหลว คือมันไม่ใช่แค่ทหารที่ไม่มีเงินนะ แต่ประชาชนที่นั่งดูไลฟ์สดอยู่ที่บ้านก็แทบจะไม่มีเงินบริจาคให้เหมือนกัน เพราะสภาพเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศมันก็ย่ำแย่ไม่ต่างกัน
อ๋อ เข้าใจแล้ว
มันเลยกลายเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนว่า นี่ไม่ใช่ปัญหาแค่ในกองทัพแล้ว แต่มันคือวิกฤตระดับชาติที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงถึงกันหมด
แล้วพอเป็นแบบนี้คำถามที่ตามมาทันทีก็คือ แล้วมันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง เงินมันหายไปไหนหมด ซึ่งแหล่งข้อมูลก็ชี้เป้าไปที่ต้นตอสำคัญเลยคือ ปัญหาที่เรียกว่า ทหารผี
ค่ะ ทหารผีหรือ Ghost Soldiers นี่เป็นศัพท์ที่ใช้ในวงการทหารทั่วโลกเลยนะ แต่ในบริบทนี้มันชัดเจนมาก แนวคิดของมันง่าย ๆ เลยคือ การสร้างชื่อทหารที่ไม่มีตัวตนอยู่จริงขึ้นมาในบัญชีเบิกจ่ายเงินเดือน เพื่อให้นายทหารระดับสูง สามารถเบิกเงินเดือนของผีเหล่านี้เข้ากระเป๋าตัวเองได้ทุกเดือน
เดี๋ยวนะครับ หมายความว่ามันไม่ใช่แค่การหักหัวคิว แต่เป็นการสร้างทหารที่ไม่มีตัวตนขึ้นมาเลยเหรอครับ และผลกระทบของมันคืออะไร
ผลกระทบมันร้ายแรงกว่าแค่เรื่องคอร์รัปชันเงินเดือนมากค่ะ จากมุมมองยุทธศาสตร์การทหารนะ นี่คือหายนะเลย ลองนึกภาพตามนะคะ ผู้บังคับบัญชาระดับสูง วางแผนรบโดยคิดว่าตัวเองมีกำลังพลอยู่ ห้าร้อย นาย แต่พอถึงเวลาเรียกระดมพลจริง ๆ อาจจะมีทหารมาเข้าแถวแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ สองร้อย คน
ที่เหลือคือผี
ใช่ค่ะ ที่เหลือคือผี แผนการรบทั้งหมดที่วางไว้บนกระดาษ มันก็พังทลายลงทันที เพราะมันตั้งอยู่บนข้อมูลที่เป็นเท็จมาตั้งแต่แรก แล้วภาระทั้งหมดก็จะไปตกอยู่กับทหาร หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ที่มีตัวตนอยู่จริง ที่ต้องทำงานหนักเป็นสองสามเท่า แถมเงินเดือนของตัวเองก็ยังโดนหักหัวคิวไปอีก
อืม
มันคือความเน่าเฟะที่ซุกอยู่ใต้พรมมานาน แล้วสงครามก็เป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทำให้หนองที่ซ่อนอยู่นี้มันแตกออกมาให้ทุกคนเห็น
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยว่าทำไมแนวหน้าถึงได้อยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ขนาดนั้น ซึ่งมันก็พาเราไปสู่ภาพเปรียบเทียบที่มันเจ็บปวดหัวใจมาก คือภาพความเหลื่อมล้ำที่มันตัดกันแบบสุดขั้วเลยครับ ภาพแรกคือทหารในแนวหน้าที่อดอยากมากจนต้องแอบเอากระสุนปืนไปแลกกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่กี่ซอง
เอากระสุนไปแลกเลยเหรอคะ
ใช่ครับ มีคำวิเคราะห์ที่คมคายมาก เขาบอกว่าสำหรับพวกเขาในตอนนั้น กระสุนปืนมีค่าเป็นศูนย์ แต่มาม่ามีค่าดั่งทองคำ
โอ้โห สิ่งที่น่ากลัวจริง ๆ ในเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การพังทลายของคุณค่าทางศีลธรรมนะคะ แต่มันคือการพังทลายของตรรกะทางการทหารเลย กระสุนคือเครื่องมือพื้นฐานที่สุดในการทำงานของทหาร มันคือสิ่งที่ใช้ป้องกันตัวเองและรุกคืบศัตรู แต่เมื่อเครื่องมือชิ้นนี้มีค่าด้อยกว่าอาหารเพื่อประทังชีวิต มันแปลว่าระบบการทหารทั้งหมดได้หยุดทำงานในระดับพื้นฐานที่สุดไปแล้ว มันไม่ใช่กองทัพอีกต่อไป แต่มันคือกลุ่มคนติดอาวุธที่กำลังหิวโหยเท่านั้นเองค่ะ มันเหมือนกับนักบินที่ยอมแกะชิ้นส่วนเครื่องยนต์ไปขายแลกกับแซนด์วิช
เห็นภาพเลยครับ
คือระบบมันไม่ได้แค่ล้มเหลว แต่มันกำลังทำลายตัวเองจากข้างใน
แล้วในขณะที่ทหารแนวหน้าต้องเอากระสุนไปแลกมาม่า แหล่งข้อมูลก็ตัดภาพอีกฉากหนึ่งทันที เป็นภาพหลุดของนายพล ลูกหลานคนใหญ่คนโต นอนสบายอยู่ในโรงพยาบาลหรูในพนมเปญอ้างว่าป่วยทิพย์เพื่อหนีทัพครับ อ้างสารพัดเลยปวดหลังบ้างไมเกรนขึ้นบ้าง เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปเสี่ยงชีวิตที่ชายแดน
และนี่คือเชื้อเพลิงชั้นดีเลยค่ะ ที่สุมไฟแห่งความโกรธแค้น และความไม่พอใจในใจของทหารชั้นผู้น้อย ความเหลื่อมล้ำที่มันชัดเจนขนาดนี้ มาทำให้ทหารเริ่มตั้งคำถามที่อันตรายที่สุดขึ้นมาในใจ ว่าตกลงแล้วเรากำลังสู้รบและยอมตายเพื่อปกป้องความมั่งคั่งของคนกลุ่มไหนกันแน่ ความภักดีต่อชาติที่เคยถูกปลูกฝังมา มันเริ่มสั่นคลอนอย่างรุนแรงเมื่อเจอกับภาพแบบนี้
ยังครับ ยังไม่จบแค่นั้น มันมีภาพที่สามมาตอกย้ำอีก คือภาพลูกหลานชนชั้นนำในเมืองหลวงขับซุปเปอร์คาร์คันละหลายสิบล้านบาท อวดลงโซเชียลมีเดียกันอย่างสนุกสนาน โดยที่ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเลยว่ามีคนรุ่นราวคราวเดียวกันกำลังเอาชีวิตเข้าแลกอยู่ที่ชายแดน
ผลกระทบทางจิตวิทยามันรุนแรงมากนะคะ มันสร้างความรู้สึกของการถูกทอดทิ้ง ถูกเอาเปรียบ และรู้สึกว่าความเสียสละของตัวเองมันไร้ค่า เมื่อทหารในแนวหน้ารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันเป็นไปเพื่อรักษาผลประโยชน์ของคนแค่ไม่กี่ตระกูล ความรู้สึกโกรธแค้นมันจะเริ่มก่อตัวขึ้นเงียบๆ เหมือนระเบิดเวลาที่รอวันทำงานค่ะ
ถ้าคิดว่าเรื่องเมื่อกี้นี้มันเลวร้ายแล้วนะครับ ข้อกล่าวหาต่อไปมันไปอีกระดับเลยครับ คือเรื่องที่แหล่งข้อมูลเรียกว่า โล่มนุษย์ เขาฉายภาพที่สะเทือนใจมาก เป็นภาพครอบครัวของทหาร ทั้งภรรยาและลูกเล็กๆ ต้องมาอาศัยอยู่ในบังเกอร์ที่แนวหน้าด้วยกันเลยครับ มีทั้งมุ้ง มีทั้งเปลเด็กผูกอยู่ข้างๆกองกระสุนปืน
ประเด็นนี้ต้องหยุดพิจารณากันดีๆเลย เพราะมันหนักหน่วงมาก ไม่ได้มองว่านี่คือภาพครอบครัวอบอุ่นที่มาให้กำลังใจกันนะคะ แต่เขาตั้งข้อกล่าวหาที่รุนแรงกว่านั้นมาก ว่านี่คือภาพของความสิ้นหวัง เพราะครอบครัวเหล่านี้อาจจะไม่มีบ้านให้กลับไปแล้ว หรือที่เลวร้ายที่สุด คืออาจจะถูกผู้บังคับบัญชาสั่ง ให้มาอยู่เพื่อใช้เป็นโล่มนุษย์
เดี๋ยวนะครับ โล่มนุษย์ หมายความว่ายังไงครับ เจตนาคืออะไร
เจตนาก็คือถ้าฝ่ายตรงข้ามส่งกล้องมาแล้ว เห็นว่าในบังเกอร์นี้มีเด็ก มีผู้หญิงอาศัยอยู่ ก็อาจจะไม่กล้ายิงโจมตีเข้ามา
โห
ซึ่งนี่คือการใช้พลเรือนเป็นเกราะกำบังดีๆ นี่เองค่ะ และหากข้อกล่าวหานี้เป็นความจริงนะ นี่คือสิ่งที่ในกฎหมายระหว่างประเทศเรียกว่าอาชญากรรมสงครามหรือ war crime ที่เลวร้ายที่สุดรูปแบบหนึ่งเลย มันไม่ใช่แค่การใช้พลเรือน แต่เป็นการจงใจเอาชีวิตผู้บริสุทธิ์ ซึ่งก็คือครอบครัวของทหารใต้บังคับบัญชาของตัวเอง มาเป็นเกราะกำบังความขี้ขลาดของผู้นำ การกระทำแบบนี้มันคือการหักหลังที่สมบูรณ์แบบที่สุด และมันสร้างศัตรูขึ้นมาใหม่ ซึ่งไม่ใช่ศัตรูที่อยู่อีกฝั่งของสนามรบ แต่เป็นศัตรูที่อยู่ในกองทัพเดียวกันนี่แหละค่ะ
โหยฟังแล้วพูดไม่ออกเลยครับ มันคือการทรยศกันในระดับที่คาดไม่ถึงจริง ๆ และผลลัพธ์ของความรู้สึกถูกหักหลังซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งหมดนี้มันคืออะไรครับ ทหารในแนวหน้าเขาตอบสนองต่อเรื่องนี้ยังไง
มันก็นำไปสู่สัญญาณของการล่มสลายจากภายในไงคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับกองทัพทุกแห่งในโลก
ครับ เริ่มมีการวางอาวุธแบบเงียบๆ หรือที่เรียกว่าอารยะขัดขืน เกิดขึ้นในหลายหน่วยรบ ทหารบางคนเลือกที่จะไม่ยิงปะทะตรงๆ แต่แกล้งยิงปืนขึ้นฟ้าให้กระสุนหมดไปเฉยๆ บางคนก็หนักกว่านั้น คือทิ้งปืนแล้วหนีเข้าป่าไปเลย เพราะพวกเขารู้สึกว่าสู้ต่อไปก็ตายฟรี
สิ่งที่น่าสนใจมากในทางยุทธวิธีก็คือ การต่อต้านในรูปแบบเงียบแบบนี้ มันอันตรายกว่าการก่อกบฏอย่างเปิดเผยซะอีกนะ เพราะมันตรวจสอบได้ยากควบคุมไม่ได้ และสามารถแพร่กระจายไปในหมู่ทหารได้เหมือนไฟลามทุ่งเลย เมื่อทหารคนหนึ่งทำแล้วรอด คนอื่นๆ ก็จะเริ่มทำตาม เพราะทุกคนต่างก็ตกอยู่ในสภาวะเดียวกัน คือรู้สึกว่าการสู้ต่อไปมันไร้ค่า สู้เก็บชีวิตไว้กลับไปดูแลครอบครัวที่กำลังลำบากยังจะดีเสียกว่า
ใช่เลยครับ ซึ่งบทสรุปก็ทิ้งท้ายไว้ได้น่าขนลุกมาก เขาบอกว่าปลายกระบอกปืนที่เคยหันออกนอกประเทศเพื่อสู้กับศัตรูภายนอกกำลังค่อยๆ หมุนกลับเข้ามาหาผู้นำในเมืองหลวงอย่างช้าๆ และศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของรัฐบาลในตอนนี้ อาจจะไม่ใช่กองทัพของประเทศเพื่อนบ้านอีกต่อไป แต่คือทหารของตัวเองที่ตาสว่างแล้วนั่นเอง
ถ้าเราเอาปรากฏการณ์ทั้งหมดที่เล่ามาเชื่อมโยงกันนะ ตั้งแต่ทหารขอทาน ทหารผี ความเหลื่อมล้ำไปจนถึงโล่มนุษย์ มันจะเห็นภาพที่ชัดเจนมากว่า นี่คือการพังทลายของสิ่งที่เรียกว่าสัญญาประชาคมระหว่างรัฐกับทหาร ทหารยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องชาติ โดยแลกกับการที่รัฐต้องดูแลสวัสดิภาพของพวกเขาและครอบครัว แต่เมื่อรัฐเป็นฝ่ายผิดสัญญา ไม่สามารถแม้แต่จะจัดหาอาหาร ซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สุดให้ได้ ความชอบธรรมในการสั่งการทุกอย่างมันก็หมดสิ้นไปโดยปริยาย
งั้นเราลองมาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่แหล่งข้อมูลนี้พยายามจะตีแผ่ออกมาให้เห็นกันอีกครั้งนะครับ ข้อแรกเลยคือปรากฏการณ์นักรบขอทาน ที่เป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดของระบบส่งกำลังบำรุงที่พังพินาศ ข้อ สอง คือภาพของนายพลป่วยทิพย์และลูกหลานอภิสิทธิชน ที่แสดงให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำสุดขั้วและการทอดทิ้งทหารชั้นผู้น้อยอย่างเลือดเย็น
ค่ะ ข้อที่ สาม เรื่องการใช้ครอบครัวทหารเป็นโล่มนุษย์ มันก็คืออาชญากรรมสงครามที่เกิดจากคนในกองทัพเดียวกันเอง และข้อสุดท้ายที่น่ากลัวที่สุด คือสัญญาณของจุดจบจากภายใน ที่ความโกรธแค้นและความสิ้นหวังของทหารในแนวหน้า อาจกำลังจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโครงสร้างอำนาจทั้งหมด
ทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมที่น่าตกใจจากแหล่งข้อมูลที่เราได้มาวิเคราะห์กันในวันนี้นะครับ
ค่ะ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจากแหล่งข้อมูลนี้มันก็ทิ้งคำถามที่ใหญ่และน่าขบคิดตามมานะคะว่า เมื่อความหิวโหย และความรู้สึกถูกหักหลัง มันมีพลังมากกว่าอุดมการณ์ความรักชาติที่เคยถูกปลูกฝังมา จุดไหนกันที่ความภักดีของคนในเครื่องแบบจะเปลี่ยนจากที่เคยมีต่อรัฐ ไปสู่การดิ้นรนเอาชีวิตรอดของตนเองและครอบครัว และเมื่อจุดเปลี่ยนนั้นมาถึง ปรากฏการณ์นี้จะส่งแรงสั่นสะเทือนต่อโครงสร้างอำนาจที่ไม่ใช่แค่ในกองทัพ แต่รวมถึงองค์กรใด ๆ ก็ตามที่ตั้งอยู่บนรากฐานของความเหลื่อมล้ำอย่างสุดขั้วได้อย่างไรบ้าง
ก็จบไปแล้วสำหรับเนื้อหาข่าวในวันนี้ ท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถแชร์มุมมองแบ่งปันพวกเราได้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง และพบกับพวกเราใหม่ในประเด็นข่าวถัดไป ทางช่องนาทีรู้ข่าว